สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง Adearabitty นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาในหัวข้อแนะนำ trick นะคะ ที่สำหรับการลดหน้ามัน แล้วนอกจากการลดหน้ามันเนี่ยก็จะมาแนะนำเรื่องทำยังไงให้แบบหน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะมีปัญหาแบบหน้ามันหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าแบบดูไม่สดใสนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ก็ subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ตัวการหน้าหมองหลักๆของเราเนี่ยบางทีก็มาจากโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าจากจอโทรศัพท์เนี่ยจะมีแสงเขาเรียกว่าแสงสีฟ้านะคะ แสงสีฟ้าเนี่ยแบบจะทำลายผิวเราแล้วก็ทำให้หน้าเราคล้ำหน้าเราหมองได้นะคะ แล้วก็แดดเมืองไทยเนี่ยก็คือแรงแล้วก็ร้อนมากๆแม้กระทั่งต่อให้เราไม่ออกไปข้างนอกเราอยู่ในห้องอย่างเงี้ยมันมีแสงไฟแสงอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้หน้าเราดำคล้ำหมองได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทากันแดดนะคะ กันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย ต่อให้ไม่ออกไปไหนก็ควรจะทานะคะ เพราะว่านอกจากปัญหาหน้าหมองคล้ำหน้าไม่สดใสอะแล้วพอถึงเวลาพอผ่านไปนานๆนะมันอาจจะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำอะไรขึ้นมาได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดผิว ขั้นตอนความสะอาดผิวเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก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 เลยนะ เพราะว่าบางทีที่เราแบบทาอะไรเข้าไปที่หน้าหรือบางทีเราแต่งหน้าอะไรก็ตามใช่ปะหรือต่อให้เราไม่แต่งหน้า แล้วเราเจอแบบมลพิษต่างๆ เข้ามาที่หน้าเรา ก็จะทำให้หน้าเราเหมือนแบบมีสิ่งสกปรกมีอะไรต่างๆ ติดหน้า คือถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดอะพวกสิ่งสกปรกทั้งหมดเนี่ยก็ยังจะเกาะอยู่ที่ผิวเราพอเกาะอยู่ที่ผิวเรามันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบดูหมองดูคล้ำดูไม่สดใส แต่ว่าไม่ใช่การล้างหน้าที่สะอาดคือการล้างหน้าที่เยอะนะทุกคน การล้างหน้าเนี่ยควรล้างแค่วันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นไม่ควรล้างเยอะจนเกินไปล้างแบบวันละหลายหลายรอบบางคนที่แบบหน้ามันอะไรเงี้ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยล้างหลาย ๆ รอบน่าจะดี แต่ความจริงมันไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเราล้างหลาย ๆ รอบเนี่ยแล้วพอผิวเรามันแห้งจนเกินไป ผิวเราก็จะขาดน้ำแล้วก็ผลิตน้ำมันออกมาทดแทน ก็จะยิ่งทำให้ผิวเราอ่ะมันมากขึ้น ฉะนั้นก็คือควรล้างแค่เช้าเย็นสองครั้งก็พอนะคะ ล้างให้พอดีแต่ว่าล้างให้มีประสิทธิภาพดีกว่า ก็คือเช็ดให้สะอาดค่อยๆล้างไป ไม่ต้องแบบแล้วรีบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับโฟมล้างหน้าเนี่ยก็ควรเลือกที่เหมาะกับสภาพผิวเราด้วยนะคะ ถ้าแบบใครผิวมันหรือผิวไม่กระจ่างใส ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น ด็อกเตอร์มนตรี Whitening and Oil Control Facial Foam นะคะ โฟมล้างหน้า ด็อกเตอร์มนตรีหลายๆคนก็คงรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ เป็นแบรนด์ถูกและดีที่แบบเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเคยรีวิวสูตรสีฟ้าไปแล้วสูตรนั้นก็จะเน้นลดหน้ามันโดยเฉพาะเลย แต่สูตรนี้เนี่ยนอกจากจะลดหน้ามันก็คือเขาจะช่วยเรื่อง whitening ด้วยนะคะ ก็วิธีการใช้โฟมนะคะ ก็แค่บีบลงที่มือ จากนั้นก็เดียจะตีให้มันเป็นวิปโฟม เพราะว่าเวลาทำเป็นวิปโฟมอ่ะ มันจะช่วยลดการเสียดสีของหน้าเราได้นะคะ ก็จะแบบลดการเกิดริ้วรอยอะไรต่างๆนะคะ บีบใส่มืออย่างนี้เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆตีนะคะ เวลาเดียล้างหน้าเดียจะชอบทำแบบนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดีกับผิวหน้ามากกว่า นี่นะคะคือวิปโฟมที่เราเตรียมมา ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใส ก็คือทั้งลดความมันแล้วก็ผิวกระจ่างใสเลยครบมาก นี่นะคะก็หลังล้างตอนแรกหน้าจะมีความมันๆตอนนี้ก็คือหน้าแบบไม่ทิ้งความมันนะ แล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นมากพอได้ล้างหน้ารู้สึก fresh มาก แล้วก็เนี่ยดูดิคือผิวมันดูแบบดูกระจ่างใสขึ้น อุ้ยอันนี้ติด แล้วเนี่ยอย่างเดียมีรอยสิวที่คางใช่ปะพอเราใช้อะไรที่เป็นแบบ whitening ต่อเนื่องเนี่ย ก็จะช่วยลดรอยสิวต่างๆของเราได้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากได้ตัวโฟมด็อกเตอร์มนตรีวิปโฟมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายมีตามห้างทั่วไปเลย แล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็เซเว่นก็มีขายนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาน่ารักนะคะ ใครแบบเป็นนักเรียนหรือว่าวัยทำงานก็สามารถซื้อใช้ได้เหมือนกัน หลอดเล็กเนี่ยก็ ห้าสิบ กรัมนะคะ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็หลอดใหญ่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ราคา แปดสิบห้า บาท ใครหาโฟมล้างหน้าดีๆสักหลอดที่แบบราคาไม่แพงก็ลองดูได้นะคะ ต่อไปนะคะอยากจะบอกว่าสำหรับใครที่หน้าหมองเนี่ยขั้นตอนหนึ่งที่แบบควรจะทำเลยนะก็คือการมาร์กหน้านะคะ การมาร์กหน้าเนี่ยมีหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมาร์กชีสหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็เดียจะแนะนำสูตรหนึ่งนะคะ ที่เดียรู้สึกว่าเฮ้ยราคาไม่แพงทำง่ายที่บ้าน อุปกรณ์เนี่ยหาซื้อง่ายตามเซเว่นต่างๆก็มีนะคะ ก็คือผสมโยเกิร์ตนะคะสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนก็ได้ แล้วจากนั้นก็ผสมกับมะขามนะคะ แล้วแบบคนให้เข้ากันนะ ก็เอามามาร์กหน้าสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งทำบ่อยๆต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น เพราะว่าในมะขามเนี่ยจะมี เอ เอช เอ เอ เอช เอ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวต่างๆของเราก็จะลดความมันด้วย แล้วก็ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นอะไรที่แบบ work มากๆนะ ซื้อโยเกิร์ตทีกระปุกหนึ่งอะใช้ได้หลายรอบเลย ต่อไปนะคะก็คือการเลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับสภาพผิวเรา คือการเลือกสกินแคร์ให้เหมาะกับสภาพผิวเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ อย่างใครที่แบบหน้ามันใช่ปะ แล้วถ้าเราใช้สกินแคร์อะไรที่แบบมันหนักผิวจนเกินไปอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะคะ ก็สำหรับใครที่หน้ามันเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้ใช้สกินแคร์ที่เป็นเนื้อเจล หรือแบบเป็นเซรั่มต่างๆที่เนื้อมันมีความบางเบาซึมง่าย แล้วก็เลือกสกินแคร์ที่เติมน้ำให้ผิวสำหรับใครที่ผิวมันเนี่ยพอใช้สกินแคร์ต่างๆที่เติมน้ำให้ผิวใช่ปะผิวมันก็จะมันน้อยลงนะคะ ส่วนใครที่หน้าหมองคล้ำเนี่ยก็แนะนำให้ใช้สกินแคร์ที่เป็นพวกแบบว่าวิตามินซี เอ เอช เอ ต่างๆที่เป็นแบบ whitening ก็คือจะช่วยทำให้หน้าเราใสขึ้น ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการมาแนะนำวิธีลดหน้ามันแล้วก็หน้ากระจ่างใสสำหรับเดียนะคะ ก็ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ยังไงวันนี้เดียไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย